สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่แม่จี ชาแนลนะคะ วันนี้แม่จีก็จะพาออกมาข้างนอกแป๊บนึง แต่คงจะเป็นหลังวัดตรงนี้แหละเนาะ มาฟังเสียงนกเสียงกาดีกว่าเนาะ นี่ก็เย็นดี ก็แม่จีก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีสาระที่จะพูดอะไรให้ฟังเลยสักอย่างหนึ่ง มีแต่เรื่องดินฟ้าอากาศอะไรประมาณนี้แหละเนาะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นเขา <laughs> ไร้สาระ <laughs> ช่องไร้สาระ <laughs> ไม่มีเลยสักนิดหนึ่งนะคะเนาะ แล้วก็มาฟังเสียงนกเสียงกาอะไรประมาณนี้แหละ คือนี่แหละคือชีวิตแม่จีแล้วล่ะ ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง ชีวิตที่ผ่านพบ มีลบและมีเพิ่ม ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ เดี๋ยววันนี้ดูท้องฟ้าจะแจ่มใส แล้วก็จะไปว่าถึงเรื่องอันฝนตกเองนะ เมื่อวานก็แจ่มใสแบบนี้แหละ ตกจนตกอกตกใจหมด ก็ไม่มีที่ไหนจะสงบนิ่งเท่ากับตรงที่วัดหรอกเนาะ มันจะเย็นเย็นตรงนี้เนาะ ก็ไม่คิดว่าจะได้เข้ามาหรอก ทุกครั้งมาก็มีธุระปะปังเนาะ มาทำบุญอะไรอย่างเงี้ย นี่มานั่งไลฟ์อย่างเงี้ย ปกติอยู่หลังบ้าน หลังบ้านตลอด วันนี้ก็พาเด็กๆเข้าวัดเลยทีนี้ เอ้ย ไม่ใช่เด็กๆสิ เพื่อนๆ อุ้ย ขอโทษ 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 ขอโทษนะคะ บางคนก็ไม่ใช่เด็กหรอก เขาก็เป็นวัด เอ้ย เขาก็เป็นวัดนะ เขาก็เป็นผู้ใหญ่นั่นแหละ บางทีก็ผู้ใหญ่กว่าเราอีกเนาะ นี่แหละ แม่ก็ถือโอกาสถ่ายมาให้เพื่อนๆดูซะเนาะ เนาะ เป็นไอ้นี่ไปเลยอย่างเงี้ย บางทีก็อธิบายอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างหรอก ก็อาศัย โห รถน้ำแข็ง เห็นอะไรก็เรียกหมดแล้ว ก็มาแล้วนี่รถน้ำแข็งเนาะ ก็จะยาวไปถึงนู่นแหละแต่ไม่กล้าเขาเปิดเข้าไปข้างในหรอก เพราะว่ายังไม่ถึงวันพระถ้าวันพระเราค่อยเปิด แล้วเราก็มีการทำบุญอะไรนู่นแหละถึงได้เปิดนะเนาะ เราก็จะอาศัยกันอยู่กันสองหมู่นะคะเนาะวัดเนี่ยเราจะมีอยู่สองหมู่ สองหมู่บ้านด้วยกันแต่ก่อนเราก็เป็นบ้านเดียวกันแหละ แต่ว่าทีนี้ มันเยอะแล้วอะเนาะก็มาเปลี่ยนเอ้ยก็ไม่เปลี่ยนสิมาแบ่งโอ้ยพูดอะไรก็พูดผิดพูดถูก อ่ะยกขึ้นสูงอ่ะยกขึ้นตรงนี้ดีอยู่บ่เนาะ ฟังเสียงนกเสียงกาบ นก ถ้าจะออกไปนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็เวียนหัวจังเลยอะถ้าเกิดเราไปดูอะไรที่แบบว่าที่หมุนน่ะเนาะจะเวียนหัว โอ้ อ๋อ แต่ไม่ไปหรอกถ้าเราไปถึงมันก็หนีหมดแหละผีเสื้อ เยอะมากมายไก่กอง นู่นฝั่งโน้นใต้ต้น เขาเรียกอันบ้านนี้เขาเรียกหมู่บ้านบ้านซ่านใช่ไหมนั่นแหละบ้านนี้หมู่บ้านนี้ก็จะมีแต่ต้นซ่าน ต้นซ่านก็กินได้หนา เขาก็เอามาแกงอะไรเขาก็บอกว่าเอามาแกงส้มแกงอะไรกันน่ะนะแต่ว่าก็แม่จีก็ไม่เคยทำกินหรอกค่ะ เพราะว่า โอ้มัน ตกลงมาลูกใหญ่ ใหญ่ลูกซ่านก็ได้ หมากเขาถ้าอีสานก็เรียกหมากเนาะ ถ้าแถว บ้านนี้ก็เรียกแก่นนั่นแหละ ถ้าทางเหนือก็เรียกแก่นเนาะ โอ้ยลมโชยมาจังเลย นี่ โอ้ลมดีดี สงสัยเราจะต้อง มานั่งเฝ้าตรงนี้นานๆหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่า ติดใจซะแล้วสิเย็นจังเลยตรงเนี้ย เสียงนกก็กรูกรูกรูอยู่นั่น แต่เสียอย่างเดียวมันไม่มีที่วางเนาะ เดี๋ยวกันนะ ออกไปตรงนู้นก็ไม่ได้หรอกร้อนมากเลย แต่เรานั่งตรงนี้เย็นเย็น จะเดินก็ไม่ได้เนาะ เดินเดี๋ยวก็ <laughs> มันก็จะหมุนแบบชนิดที่เวียนหัวเนาะ ฟ้าอากาศ วันนี้สงสัยจะโอเคแล้วค่ะ คงจะไม่ตกไม่ร้องแล้วล่ะค่ะ แต่มันก็ไม่นอนนะมีอะไรที่ไม่แน่นอนอยู่เรื่อยแหละค่ะ บางทีก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็อันสิ่งที่แน่นอนก็จะไม่แน่นอนอยู่อย่างเงี้ยแหละ เมื่อวานยังไม่คิดเลยว่าจะ ไม่คิดเลยว่า ตอนแรกเช้าๆยังคิดว่าจะตกเลย ก็ไม่กล้าขึ้นเนาะฟ้าก็ร้อง มันน่ากลัว แต่ว่ามันก็ไม่ตก พอสายมาหน่อยก็ว่าโอ้โหแดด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 จังเลย ตากผ้าเหมาะจังเลย พอตากผ้าไปหน่อยนึง <laughs> ฝนมาจน <laughs> เก็บให้ไม่ทัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะที่มีให้กับแม่จี ชาแนลนะคะเนาะก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้ก็เพียงแต่เพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ